สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับทุกๆคนนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Biztalk ค่ะ รายการที่จะพาทุกๆคนนะคะมาพูดคุยในทุกๆเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงเศรษฐกิจและธุรกิจนะคะสำหรับวันนี้ค่ะวันอาทิตย์ที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณผู้ฟังอยู่กับแอนชมพูนุชภัทรคจีเช่นเคยนะคะเราจะมาเจอกันได้หลากหลายช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็นช่องทางวิทยุนะคะที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก วิทยุครอบครัวข่าว สิบเจ็ดนาฬิกานะคะเปิดมาฟังวิทยุกันที่นี่ค่ะหรือว่าจะเป็นช่องทางโซเชียลมีเดียก็ได้นะคะที่ Facebook Fanpage สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก วิทยุครอบครัวข่าว Facebook Fanpage Biztalk นะคะรวมไปถึงช่องทางของ TikTok แล้วก็ YouTube Channel ที่ Biztalk News ค่ะแต่ถ้าใครอยากจะคลิกมาอ่านข่าวนะคะก็เข้ามาได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บิสทอล์กนิวส์ ดอท คอม ก็จะมีข่าวสารมากมายมาให้ได้ติดตามกันไม่ตกเทรนด์แน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นเรื่องดีๆแล้วก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้ประกอบการ SME แล้วก็คนที่กำลังสนใจอยากจะทำธุรกิจนะคะเพราะว่ามีโอกาสมากมายหลั่งไหลเข้ามาค่ะท่ามกลางวิกฤตที่เกิดขึ้นณขณะนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามภาษีของสหรัฐนะคะความมั่นคงภายในประเทศเองความเชื่อมั่นในการบริโภคแล้วก็ภาวะหนี้ครัวเรือนรวมไปถึงภาวะโลกร้อนด้วยหลากหลายปัจจัยมากมายเลยค่ะคุณผู้ฟังที่เข้ามาถาโถมนะคะทำให้ผู้ประกอบการอย่างเราๆเนี่ยเกิดความสั่นคลอนแล้วก็ความไม่แน่นอนขึ้นมาแต่ว่าตรงนี้เองถ้ามองเป็นอุปสรรคถ้ามองเป็นปัญหาเราก็จะไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้แต่ถ้ามองว่ามันเป็นโอกาสแล้วก็มองหาพันธมิตรทางธุรกิจที่จะมาช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับเราได้ถือว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้เรานั้นก้าวผ่านอุปสรรคแบบนี้ไปได้และถ้าเราก้าวข้ามไปได้ก็จะทำให้เรานั้นเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นค่ะและเมื่อเร็วๆนี้นะคะก็มีโครงการออกมาจากทาง เอ ไอ เอส ค่ะเป็นโครงการที่จะเข้ามาช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับผู้ประกอบการ SME ในรูปแบบต่างๆนะคะเขาก็ได้มีการจับมือกับทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะทีนี้ในเรื่องของการส่งเสริมหรือว่าเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับ SME เขาจะทำอะไรบ้างทำอย่างไรและทำให้ SME ไทยเนี่ยเข้มแข็งได้อย่างไรนะคะวันนี้แอนจะชวนคุณผู้ฟังค่ะไปพูดคุยกับดร.ศรีหทัยพรามณีผู้จัดการโครงการ AIS Infinite SMEs จาก เอ ไอ เอส นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปคุยกับดร.ศรีหทัยพร้อมๆกันเลยค่ะ
คือเราทำสตาร์ทอัพมา สิบห้า ปีละ แล้วเราก็เห็นแล้วว่าวิธีการที่เราจะสนับสนุนผู้ประกอบการให้สำเร็จได้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง แล้ววันนี้สตาร์ทอัพที่เราทำมาเติบโตกันหมดแล้ว เราจะเห็นว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีสตาร์ทอัพในโครงการเรา ซึ่งเป็นสตาร์ทอัพไทยที่จะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ไทยได้สำเร็จจริง ๆ ขึ้นมาเนี้ย แล้วเราก็เลยมองว่าเอ้ยสตาร์ทอัพเดิมๆมันโตแล้วอะ เราจะทิ้งเขาหรอ มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าเมื่อเขาโตเราต้องโตตามเขา เพื่อที่เราจะได้ร่วมมือกับเขาได้มากขึ้น มันก็เลยเป็นที่มาว่าพอเขาเป็น SME แล้วเราจะขยายผลสู่การ support ของเขาให้เป็น SME ได้อย่างไร พอเรามีจุดเริ่มต้นตรงนั้นน่ะ เราก็เลยมาคิดว่าแต่คำว่า SME มันไม่ได้scope แค่ว่าสำหรับแค่สตาร์ทอัพที่เติบโตมาแล้ว มันยังมี SME ในเมืองไทยตั้งมากมายแน่ที่จริงๆอ่ะถ้าเราเข้าไปร่วมมือกันได้ เราจะช่วยกันขับเคลื่อนประเทศไทยกันได้มากขึ้น เราก็เลยขยาย scope ว่าวันนี้ AIS เนี่ยเราพร้อมที่จะจับมือร่วมกับ SME ทั้งประเทศ ไม่ว่าจะเป็น SME ที่เติบโตมาจากสตาร์ทอัพ SME ที่เป็นเถ้าแก่เริ่มต้นด้วยตัวเอง หรือ SME ที่เป็นธุรกิจที่ยาวนานมาแล้ว แต่เป็นทายาทธุรกิจเข้ามา ซึ่งมันเป็นตลาดใหม่ใหญ่มากของประเทศไทยอะค่ะ และถ้าเราทำมันได้สำเร็จอะออนเชื่อว่าจากที่ AIS เคยทำแรงกระเพื่อมให้สตาร์ทอัพได้ เราจะทำแรงกระเพื่อมให้ SME ได้อีกครั้งหนึ่ง
เพราะที่ผ่านมาเราเห็น pain point ของ SME บ้านเรา อะไรที่มันมีความน่าเป็นห่วงแล้วเราเอาเครื่องมืออะไรที่เข้ามาช่วยเหลือตรงนี้
จริงๆแล้ว SME มีความสามารถแล้วก็เก่งนะ ออนพูดเสมอเลยว่าเราไม่ได้เข้ามาเพื่อช่วย SME เพราะว่าจริงๆเขามีความสามารถของเขา แต่เราเข้ามาเพื่อที่จะร่วมมือกับ SME ดังนั้นหนึ่งใน pain point เลยที่ออนเห็นคือจากคนเก่งอย่าง SME อ่ะ จะมาหากระบวนการและวิธีการเพื่อที่จะร่วมมือกับคนอื่นต่อไปได้อย่างไรบ้าง ในการที่จะขยายผลขึ้น อาจจะด้วยว่าหนึ่งรูปแบบการทำงานของ SME กับองค์กรใหญ่มันแตกต่างกัน มันย้อนกลับไปอ่ะพี่แอนเหมือนตอนแรกๆอ่ะรูปแบบสตาร์ทอัพกับ S กับ corporate ก็แตกต่างกัน สิ่งที่เราต้องหาตอนนั้นน่ะไม่ใช่แค่ว่า AIS จะให้อะไรกับเขา แต่เราทำงานกับเขาได้อย่างไร การที่เราทำงานกับเขาได้นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้น และเป็นจุดที่เราเรียกว่า springboard ทำให้มันเกิดความร่วมมือได้จริงๆ ดังนั้นหนึ่งอย่างที่เราเห็น pain point เลยคือร่วมมือกระบวนการความร่วมมือเป็นยังไง นั่นคือสิ่งที่เรามุ่งมั่นว่าเราจะเข้ามาจับปรับตรงนี้ว่าเราจะสร้างกระบวนการความร่วมมือกับ SME เพื่อที่จะไปต่อยอดกันยังไง ถัดมาเลยคือเรื่องของเอ่อ SME มีต้นทุนการเงินที่สูง พอตัว SME มีต้นทุนการเงินที่สูงเนี่ยมันกระทบกับเรื่องของการลงทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีการหาพันธมิตรต่างๆ อะไรที่เราจะช่วยเขาเข้าใจเรื่องของต้นทุนการเงินของเขา แล้วอะไรที่เราจะมาทำงานกับเขาที่มันจะไม่ไปเพิ่มภาระเรื่องของต้นทุนการเงินให้กับเขาเนี่ยค่ะ
ค่ะทีนี้ต้องถามว่า how ค่ะ เราไปช่วยเขาได้ยังไงบ้าง เรามี tools อะไรที่จะเข้าไปช่วยเหลือ หรือว่าสนับสนุน SME ให้เขาเติบโตได้แบบไร้ขีดจำกัด
ค่ะ มี how เนี่ยออนให้สามสอสามสอนี่ถือว่าเป็นคัมภีร์ที่ไม่ใช่เป็นแคมเปญนะคะ แต่นี่คือสามสอที่เป็นคัมภีร์ที่เราจะทำกับ SME ตั้งแต่วันนี้และตลอดไปสอแรกเลยคือเสริม เสริมอะไรเสริมทักษะ แล้วก็ไม่ใช่ทักษะทั่วไป แต่มันคือทักษะที่ใช่สำหรับเขาในช่วงเวลานั้น ทักษะที่ใช่คือทักษะที่เหมาะสม ที่จะทำให้เขาเติบโตต่อได้ เรามีอะไรบ้าง เรามีอันแรกเลยคือแพลตฟอร์ม AIS Academy Academy ของเราเนี่ยได้รับการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ ด้วยนะคะ นั่นหมายความว่าถ้า SME เองอ่ะได้เข้ามาเพื่อที่จะใช้เนื้อหาของ AIS Academy เนี่ยนั่นก็จะทำให้เขามีองค์ความรู้ที่เป็นมาตรฐานสากลด้วย อันที่สองเลยก็คือว่าเราเองเนี่ยก็ทำในเรื่องของ knowledge know how ที่เป็นคลิปย่อยง่าย SME เมืองไทยมีเยอะ ออนไลน์เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ SME สามารถเข้าถึง knowledge ได้ แต่เราจะทำยังไงที่ knowledge ไม่น่าเบื่อ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวพวกทาง AIS เองจะร่วมมือกับไฟวันวันนะคะทำเรื่องของ knowledge ออนไลน์ย่อยง่ายให้กับ SME ได้พูดถึงเรื่องว่าการเติบโตของ SME จะเป็นอย่างไรนะคะอืม อีกอันหนึ่งคืออันนี้สำคัญมากเลยคือเราจะมีโครงการที่เรียกว่า Transformative Infinite SMEs สำหรับ SME ที่ต้องการที่จะเติบโต ฉันฉันเดินทางมาในจุดจุดหนึ่งละ วันนี้ฉันกำลังที่จะสยายปีกมากขึ้น ฉันจะเติบโตมากขึ้น Infinite SME เนี่ยจะทำให้โครงการนี้มา transform ธุรกิจของคุณ ให้คุณเติบโต นอกจากแค่เติบโตอย่างเดียวไม่ใช่แค่ในมุมธุรกิจ แต่เติบโตได้ในมุมของตลาดทุนสู่ตลาดหลักทรัพย์ด้วย นี่คือสอแรก สอที่สองคือเสริม อ่าเสริมอะไรเสริมระบบที่มี มาตรฐานออนพูดเสมอเลยว่าระบบที่ดีต้องมีมาตรฐาน เพราะเวลาที่คุณไปขายของลูกค้า ลูกค้ามองหาระบบดีมีมาตรฐานไม่ใช่แค่ระบบราคาถูก เพราะว่าเวลาที่มีมาตรฐานเนี่ยมันเป็นใบเบิกทางใบหนึ่ง ดังนั้นปีนี้เราส่งเสริมเลยว่าขอให้ SME อ่ะมีโอกาสได้เข้าถึงระบบที่เป็นซอฟต์แวร์มีมาตรฐาน โดยที่สร้างจากคนไทยในมาตรฐานสากลในราคาที่ SME จับต้องได้สอสุดท้ายเลยคือสยายปีกมันคือการเข้าถึงตลาด ไม่ว่าจะเป็นตลาดของฐานลูกค้า AIS เอง ของพันธมิตรเราของเครือ Singtel Group หรือแม้กระทั่งของ Bridge Alliance ที่มี สามสิบ โอเปอเรเตอร์ชั้นนำทั่วโลกค่ะ
ค่ะพอพูดถึง Infinite แล้วเห็นว่ามันน่าจะมีอยู่สามขาสามหรือสี่ขา อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงนะว่าแต่ละ Infinite มันมีความสำคัญยังไงแล้วเราเข้าไปทำอะไรบ้าง
Infinite ของออเนี่ยจริงๆมีสองขา อันแรกเลยคือ Infinite Growth อันที่สองเลยคือ Connect Possibilities Infinite Growth ถ้าเรามอง SME เป็นตัวบุคคล มีความเติบโตเนี่ยคุณจะต้องเติบโตอย่างฉลาดและแตกต่าง ไม่ใช่โตอย่างเดียว ฉลาดและแตกต่างได้ยังไง อันดับแรกเลยคือจะต้องคิดเป็น ต้องมีความคิดว่าสิ่งนี้ถ้าเกิดขึ้นเราจะมีวิธีการแก้ไขมันได้อย่างไร คิดเป็นอย่างเดียวไม่พอ สมองดีอย่างเดียวไม่พอต้องทำเป็นด้วยอ่ะทำเป็นคิดเป็นทำเป็นอันที่สามเลยคือ ระบบภายในต้องเลิศถ้าออนเปรียบเทียบ SME เป็นคนน่ะ คนนี้เก่งมากเลยแต่ไม่สบายนอนป่วย เขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้อย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยระบบภายใน SME ต้องเข้มแข็งและแข็งแรง จึงจะทำให้เขาเกิดเรื่องของ Infinite Growth หรือว่าการเติบโตแบบฉลาดและแตกต่างได้นะคะ Connect Possibilities หมายความว่า ถ้าคุณเติบโตแล้ว คุณโตคนเดียวไม่ได้ คุณต้องมีการเชื่อมโยงความเป็นไปได้ในหลากหลาย เพื่อให้คุณได้โตต่อไปเรื่อยๆ มีอะไรบ้าง มีการเชื่อมอะไร เชื่อมเทคโนโลยี การเติบโตในยุคนี้ต้องใช้เทคโนโลยี เชื่อมอะไรอีก เชื่อมพันธมิตร อย่าโตคนเดียว เชื่อมพันธมิตรไป นอกจากคุณจะได้โอกาสทางการขยายตลาด คุณยังได้องค์ความรู้ต่างๆ จากการทำงานกับพันธมิตรด้วย เชื่อมเทคโนโลยี เชื่อมพันธมิตร และสุดท้ายมันเลยทำให้เกิดเชื่อมที่สามนี่แหละคือเชื่อมตลาดให้ตลาดคุณโตขึ้น
ค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่า SME ที่สนใจ เขาอาจจะยังไม่ได้เคยผ่านตัวโปรเจกต์ของ AIS The Startup มาก่อน
ค่ะ
แต่ว่าอยากจะเข้าร่วมแคมเปญนี้ เขาจะต้องทำยังไงคะ แล้วเรารับได้แค่ไหนขีดความสามารถ
สำหรับ SME นะคะที่ต้องการเข้าร่วมโครงการ Transformative Infinite SME นะคะเรารับ SME ทั้งหมด สามสิบ รายที่กำลังพร้อมในการที่จะสยายปีกขยายตลาดนะคะโดยที่สามารถสมัครผ่านเว็บไซต์ของ AIS Infinite SMEs ได้ค่ะ
ค่ะ คุณสมบัติของ SME ที่จะเข้ามาร่วม
อันดับแรกเลยคือคุณเป็น SME ที่มีความต้องการที่จะขยายตลาด ไม่ว่าคุณจะเป็น SME ที่คุณก่อตั้งธุรกิจนี้มาเอง มีอายุประมาณ สิบ ปีขึ้นไปนะคะ หรือคุณอาจจะเป็น SME ที่มีอายุยาวนาน แต่คุณเป็นทายาทธุรกิจที่ต้องการที่จะไม่ใช่แค่มาสานต่อ แต่ต้องการมาขับเคลื่อนแล้วก็เปลี่ยนแปลงธุรกิจครอบครัวของคุณให้เติบโตขึ้นค่ะ
ค่ะ ขอสุดท้ายเลย ทิ้งท้ายสำหรับ SME ไทยณเวลานี้นิดนึงที่เขาต้องเผชิญกับความท้าทายในรอบด้านเลยไม่ว่าจะเป็นปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในกำลังซื้อทุกอย่าง ตอนนี้กำลังถาโถมมาเป็นพายุ
ถ้าพูดถึงเรื่องของความท้าทายมันไม่ได้เกิดกับแค่ SME นะคะ จริงๆเราต้องลองมองเลยว่าไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่กำลังเจอปัญหานี้ ทุกคนก็เจอปัญหานี้ ดังนั้นแล้วว่าอันดับแรกเลยก็ต้องมานั่งมองว่า ถ้าเราจะแก้ปัญหา เราจะแก้ปัญหาแบบไหนที่เหมาะสมกับเรา พี่พูดเสมอว่าถ้าคุณอยากมีสตางค์คุณต้องมีสติ แต่การที่คุณจะมีสติได้คุณก็ต้องมีปัญญา ปัญญาคือการที่คุณคิดเก่ง เราจะเป็นสติช่วยกับคุณ เพื่อที่จะทำให้อะคุณจะใช้ปัญญาของคุณ แล้วมีคนคนหนึ่งที่คอยที่จะช่วยบอกว่าอันนี้ดี อันนี้ไม่ดี หรืออันไหนที่มาน่าจะมีโอกาสมากกว่า เพื่อที่จะทำให้คุณขยายตลาด แล้วพอมีสติมีปัญญาสุดท้ายคุณจะมีสตังค์ค่ะ ซึ่ง AIS ของเราเนี่ยยินดีมากที่เราจะเป็น partner ร่วมกับ SME ในทุกขนาด แล้วก็ทำให้คุณเติบโตไป next step ร่วมกันค่ะ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเป็นเรื่องราวดีๆนะคะสำหรับผู้ประกอบการ SME ที่จะมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นในการที่จะเสริมแต้มต่อนะคะสร้างความแข็งแกร่งแล้วก็ขยายโอกาสทางธุรกิจให้ก้าวข้ามภาวะวิกฤตแบบนี้ไปได้นะคะก็เชื่อว่าศักยภาพของ SME ไทยนั้นไม่แพ้ใครแน่นอนแต่ว่าพันธมิตรทางธุรกิจหรือว่าคนที่จะเข้ามาส่งเสริมนี่ก็จะช่วยเป็นคล้ายๆว่าลมใต้ปีกแหละค่ะที่จะช่วยผลักดันให้ SME ไทยนั้นสามารถที่จะบินไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ